ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่เหน็ดเหนื่อยจากการเลี้ยงแพะมาทั้งวัน กำลังจะเข้าไปอาบน้ำกำลังจะเอามือไปกดสวิตช์ไฟก็ได้เห็นสิ่งนี้ เรามาเจอน้อน น้อนเข้าไปทำอะไร รู้แค่นั้นน้องจะเข้าไปทำไม งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ต้องช่วยแล้วทีนี้ คิดหนักเลยจะช่วยยังไงไม่ให้น้อนขาดครึ่ง โอ้ตาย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  เดี๋ยวหาวิธีก่อน และนี่ก็คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตน้องของเราไว้ โดยที่ตัวน้องจะขาดหรือไม่ขาดก็อยู่ที่ พละกำลังยิ่งเห็นน้องยิ่งดิ้น เราก็จิตใจไม่ดีเลย จะโอ้ จะช่วยจะดึงยังไง โอ้สองจิตสองใจ กลัวน้องก็กลัว กลัวจะเกาะนิ้วก็ต้องใช้พลาสติกมากั้นแบบนี้ โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้น ลองก่อนแล้วกันเนาะ น้อน โอ้เหนียวมาก โอ้ ยิ่งดึงน้องก็จะยิ่งดันตัวเข้าไป หางก็กลัว กลัวจะขาด โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกเอ้ยอย่าดิ้น โอ้ ไอคนช่วยก็กลัว เก๊ๆกลางๆอีน้อนก็สู้ชีวิตเหลือเกิน พอดึงออกมาได้นิดนึง น้องก็ดันตัวเข้าไปอีก โอ้จะขาดครึ่งไหมเนี่ยลูกเอ้ย ก็มีความรู้สึกหยีๆเหมือนกันนะแต่โอ้ถีบถีบโอ้ถีบมีถีบ เอาใหม่ ต้องเริ่มพยายามใหม่ ทุกคนเอาใจช่วยด้วย อ๋อยิ่งในตัวน้องมีไข่โอ้เหนียวมาก มันฟิตมาก โอ้น้องไม่ไหวแล้ว โอ้น้องเหมือนจะขาดใจ เอาใหม่เอาใหม่ สู้เขาลูก อึดใจเดียว มันเป็นวินาทีบีบหัวใจมาก ตอนนี้โอ้เหมือนน้องจะยืดออกมา โอ้เก่งไปหมด โอ้ถีบน้องคงจะโอ้ตอนนี้เหมือนจะช่วยได้ไหมเนาะ เดี๋ยวลองมาพยายามอีกครั้งหนึ่งปกติก็เป็นคนมือเท้าหนัก แต่ต้องมาทำอะไรอ่อนโยนแบบนี้มัน ช่างละเอียดอ่อนเหลือเกิน ต้องขอโทษด้วยนะน้อง ถ้าน้องเจ็บ แต่พี่ก็จะช่วย โอ้ใกล้แล้วค่ะทุกคน อีกนิดนึง โอ้ยไม่กล้าบีบแรงเลยกลัวน้องขี้แตกโอ้ติดหัวค่ะทีนี้ อ้าว น้องนิ่ง น้องไหวไหม โอ้ยน้องรอด แต่ตัวก็จะถลอกปอกเปิก นิดนึง หนังถลอกนิดนึง แต่ดูแล้วก็อาการน้องไม่หนัก แล้วก็ยังหายใจดีอยู่ แล้วก็ยังดิ้นได้ เดี๋ยวจะเอาน้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ลองดูว่าน้องจะ ไหวไหม น้องวิ่งได้ โอ้โห ทุกคนน้องรอดนะเนี่ย งั้นให้ชื่ออะไรดี อีบุญรอดแล้วกัน เห็นชื่อนี้เขาฮิตกัน อะไรที่ช่วยแล้วรอดก็ไม่อีบุญรอดก็อีบุญช่วยโชคช่วยอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าชื่ออีบุญรอดแล้วกัน แต่ก็รู้สึกสงสารน้อง เดี๋ยวไปหายามาใส่ให้น้องก่อน และนี่ก็เป็นยาใส่แผลแพะ ก็ตั้งแต่เลี้ยงแพะมา10 กว่าปีก็ยังไม่เคยเห็นมียาใส่จิ้งจก มันก็คงใช้ด้วยกันได้เนาะ เดี๋ยวลองดู น้องหายไปไหนแล้ว นี่น้องมาแอบอยู่ตรงนี้นั่นเอง โอ้ยหลบ โอ้ยเหยาะเหยาะเหยาะเป็นพริกไทยไปเลยมึงเตรียมขึ้นทอดได้เลย อ้าวหลบยังไม่ทันได้เฉาะทั้งตัวเลยแน่อยู่นี่ เอาใหม่ นี่ มึงโดนโรยแล้วโรยแล้วโรยแผลเข้าไปแล้วโรยเข้าไปแล้ว โรยเข้าไปแล้วนั่นน้องหนี โอ้โหโดนไหมเนี่ยหายไหมเนี่ย เอาว่ามันก็คงช่วยได้ในระดับนึงนี่เหยาะเหยาะเป็นพริกไทยเหยาะไปอีกทีนึงไปแล้ว น้องกลัวโดนขึ้นเตาไปแล้วหนีไปแล้วค่ะ และนี่ก็คืออีเจ้ารูเจ้าปัญหา เราจะทำยังไงกับเจ้ารูนี้ดี โอเค ไปหาของเล่นลูก นี่ไง เจ้าแม่นาคี <laughs> เจ้าแม่นาคีของลูก ขอหางเจ้าแม่นาคีหน่อยนึงแล้วกัน ขอไปอุดรูไม่ให้จิ้งจกตัวอื่นเข้าไป ยืมหน่อยนะลูก นี่เจ้าแม่นาคีโชว์หนึ่งรอบก่อน นี่เน่นี่เน่นี่เน่ ดึงหางเจ้าแม่นาคี ไปอุดรูก่อน ไปกันค่ะ เดี๋ยวปั้นปั้นปั้น ลูกจะรู้ไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไง ปั้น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  เอาละ เราจะไปอุดรูกัน เพื่อที่ป้องกันไม่ให้มี จิ้งจกโชคร้ายตัวต่อไป มาเข้าไปในรู โอ้ชีวิตจะตีหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่ได้นอนเลย อุดเรียบร้อย อันนี้ขอตั้งว่ายันมหาอุดเจ้าแม่นาคีแล้วกันนะคะอ๋อเสร็จสิ้นภารกิจสักที ขอให้รอดปลอดภัยนะเจ้าบุญรอด แล้วก็อย่าไปเข้ารูที่ไหนอีกนะ ไปอาบน้ำแล้วค่ะ